มา สวัสดีครับ ไม่ได้ตกนาน ก็วันนี้ก็ test คันที่ค้างไว้นะครับ WEEBASS fino กับเอา อาบูล็อกซนี่ Power Shooter มา test ด้วยเลยทีเดียว ปลาเป็นไงบ้างก็ไม่รู้ น้ำมีฟองฟองอ๋อยังขึ้นฝูงอยู่ เหมือนเดิมนะครับ สองไม้สามไม้ไม่ได้ตัว เดี๋ยวเราพักแบตแล้วก็มาเจอกันตอนได้ตัว นี้ต้องว่ากันยาวๆ ไม่ได้ตกนานด้วย โคตรคิดถึงเทพา ยังขึ้นฝูงอยู่ตกใจ อีบ้า มาเออคันมีเซนส์นะครับ กอเหยื่ออย่างนี้ยังรู้สึก หนีบเหยื่อโอเค หวดเหยื่อก็โอเนี่ยขึ้นอยู่ที่ว่าจะมีตัว อันนี้เอาเหยื่อของที่เป็นเหยื่อไทยนะครับ งานไทย เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง จะเหมือนกับเบบี้จีรอน ผมว่าเราย้ายจุดดีกว่า save แบตครับเดี๋ยวเจอกันตอนได้ตัว มา โดนแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู action WEEBASS fino กัน อันนี้น่าจะโฉบนะครับวิ่งแบบนี้วิ่งกระตุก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  คันเนี่ย ดีดเหยื่อดีครับแต่พอเหยื่อมีน้ำหนักหน่อยนึง หวดแล้วเป๋ แต่ก็ เทียบกับเรทราคากับ ดู คันลงครับ ตอนนี้ติอย่างเดียวเลยผมไม่ชอบด้ามสไตล์นี้จัง มัน ไม่ต้องสวนไม่ต้องพยายามให้สายยอน เออ อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปนะครับถ้าแบงค์เป็นทอเลจริงอ่ะเรารู้ว่าคือทอเล อันนี้ก็น่าจะเป็นของทอเลนั่นแหละครับแต่ ไม่ใช่ทอเลตัวเกรดแบบสูงอย่างพวก ที อาร์ หนึ่งพัน ที อาร์ หนึ่งพันหนึ่ง จี อะไรพวกนั้น Power Lift คันมีครับ เหนียวอ่ะ เหนียวแน่ แต่เหนียวแค่ไหนอ่ะ อันนี้ก็ ลอกยังปิดเบรกไม่หมด เพราะว่า โฉบผมไม่อยากให้ ในแง่ลิฟคันเนี่ยตอนนี้ให้ผ่านครับ เซนคันมีโฉบปุ๊บวัดสวน เรียบร้อยเลย แต่ติดอย่างเดียวอ่ะอย่างที่บอกครับผมเป็นคนชอบ เอาคันปักท้องเวลาติดปลา เนี่ยแล้วก็หลุดเสียดาย แต่ก็พอได้เห็น คัน เดี๋ยว เจอกันตัวต่อไป สะบัดไปจนหลุดจนได้ เดี๋ยวเจอกันครับ ถุยลูกปลาด้วยเป็นไงล่ะ กรีดร้องมากอ่ะ มาดู Webass Fino กันครับ จะได้เอาขึ้นหรือเปล่า อือหือไปนู่นแล้ว ต้องไล่แล้ว มาปั๊มครับอยากเอาขึ้นนะ คันน่ะมันเอาขึ้นไหวแต่บางที เหยื่อมันติดไม่เป็นใจครับ มาลองกันอีกสักรอบหนึ่ง แบงค์ ที่เขาใช้แล้วบอกว่าเป็นทอเลอ่ะตัวนี้ผมมองว่าออกไปทางเหนียวนะ power lift ไม่สูงมาก power lift มีแต่ไม่สูงมาก แต่เหนียวเนี่ยเหนียวแน่ๆ โฉบ ดังปิ้งเลยเป็นไงล่ะ เซนคันนะพอมีครับ ก็ใช้คำว่า คุ้มกับราคาแค่ห้าร้อย เก้าสิบหรือหกร้อยเก้าสิบเนี่ยแหละ รีวิวไปนานลืมราคาต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าบอกราคาผิด เอาเรื่องอยู่ตัวนี้ ก็น่าจะโฉบแบบมีไซส์อ่ะ ต้องงัดลอยไว้ครับ คันเนี่ยขอบอกว่าลงทั้งโคนจริง ลงเขาลงทั้งโคน ดูหางแล้วหางใหญ่อยู่ กลางตัวแน่เลยเนี่ย ตอนนี้ก็ยืนยันครับ เจ็บท้องมาก <laughs> ปลายคันแหลมๆนี่ก็อาจจะมีก็เป็นข้อดีในการวางคันนะครับ แต่ในการเอามาใช้ช่วยสู้ปลา แล้วถ้าต้องปักท้องอ่ะ เจ็บท้องมากครับ แต่ยืนยันคันเดิมครับ อย่างที่บอก ลอดเทพาไปได้ เอาไปอัดอะไรก็ได้แล้วครับ สบายๆ ติดท้อง เหนียวไหมอะ วีแบสฟีโน่ งัดกันขนาดนี้ ตามไปชมคลิปเต็มกันได้ในช่อง YouTube นะครับ รบกวนกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย ใครมองหาคันราคาถูก แต่คุณภาพดีเหนียวเหนียว งัดเทพาไซส์นี้ได้ จัดได้เลยครับกับ Webass Fino โคตรเหนียวดูไซส์ก่อน มาปิดคลิปเลยดีกว่าครับ ก็ นะท่านไหนลังเลอยู่ก็เนี่ยดูครับ ไซส์ประมาณสิบสอง สบายๆเลยกับ WEEBASS fino คุ้มราคา ติอย่างเดียวก็คือผมไม่ชอบ ตูดคัน เวลาปากท้องแล้วเจ็บกับ power lift คันน้อยไปนิดนึงมีครับมี แต่น้อยเซนคันมีเหนียวแน่นอนการันตีแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ